ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TRADERIDER ทุกท่านนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกคนอื่นๆด้วยนะครับนะที่ทั้งอยู่ในเว็บบอร์ดก็ดีไม่อยู่ในเว็บบอร์ดก็ดีวันนี้ทางทีมงาน TRADERIDER ของเราก็จะมาพูดถึงนะตัวอย่างของการเข้าออเดอร์ด้วย Mtrading นะครับนะโบรกเกอร์อีกโบรกเกอร์หนึ่งที่น่าสนใจเนาะหลายๆคนน่าจะดูคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ทั้งขั้นตอนการเปิดบัญชีทั้งการฝากเงินที่ทำได้ดีมากนะครับนะกับโบรกเกอร์ Mtrading นะในขั้นตอนนี้จะพูดถึงการฝากเงิน เออไม่ใช่ พูดถึงการเทรดนะครับนะขออภัย นะพูดถึงการเทรดทีนี้เราก็ต้องมีเงินในโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของ หน้าต่างนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาสู่ในขั้นตอนการเปิดบัญชีเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่เว็บ trader dot com นะครับแล้วก็เข้ามาส่วนของเมนูโบรกเกอร์ที่แนะนำหนึ่งนะก็จะเป็นตรงนี้นะคุณก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็เข้ามาเพื่อดูกระทู้ของการเปิดบัญชีนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีก็มาดูขั้นตอนตรงนี้ได้นะครับโอเคเราจะไปสู่ในส่วนของ มุมมองของ แดชบอร์ดนะครับนะในฐานข้อมูลของผมนั่นแหละนะในฐานข้อมูลบัญชีผมที่ผมได้ทำการฝากเงินไปแล้วนะครับใครที่ได้ดูคลิปฝากเงินน่าจะเห็นเนาะว่าผมลงไว้แล้วว่า หนึ่งพัน เหรียญ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นใน เอ็ม ที โฟร์ ของผมก็ต้องหมายเลขนี้ตรงกันแล้วก็มี หนึ่งพัน เหรียญจุดแปดเก้า เหมือนกันเห็นไหม นี่นะครับเปิดมาก็เป็น หกสิบเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์นะก็มี หนึ่งพัน กับ แปดสิบเก้า เหรียญ นะตรงนี้ก็ครบ ทีนี้ผมจะมาลองทำการเข้าออเดอร์ด้วย one click นี่แหละนะครับในในคู่เงิน จี ยู นะเดี๋ยวผมมองดูก่อนสิว่าทรง น่าจะเป็นยังไง อืม ปึ๊บ เอ่อ ห้านาทีหนึ่งนาที อ่ะ เดี๋ยว ผมลองเข้าออเดอร์นะครับนะถ้ามองตรงนี้ก็ น่าจะโฟกัสไปทาง sell มากกว่า นะ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูคู่นี้ก่อน นะจะลองเข้าออเดอร์ให้ดูเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวาง ที พี วาง stop loss นะครับนะให้ได้เห็น ว่าไวไหมนะเซิร์ฟเวอร์ไวหรือเปล่า เมื่อมุดลง อี ยู อี ยู มาเข้า อี ยู ดีกว่านะ รอบนี้ขอเข้า อี ยู ดีกว่า นะ ผมจะ buy อี ยู แล้วกันนะครับนะ เพราะดู เหมือนกับ น่าจะขึ้นนะครับนะ น่าจะขึ้นแล้วก็ ยู ฟังก็ปรับตัวลงนะ ส่วน จี ยู ยังเงอะเงอะงะงะอยู่นะ มาเข้า อี ยู ดีกว่า ผมจะเข้าด้วยหลอด ศูนย์จุดหนึ่ง ใน อี ยู นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองวาง stop loss วาง ที พี ดูนะครับ อ่ะ อี ยู นะครับ ตอนนี้อยู่มี spread อยู่ที่ประมาณ สิบสอง จุดนะ ถ้าเข้าก็จะติดลบประมาณ หนึ่งจุดสอง เหรียญ มาดูกันว่ามันจะตรงไหมนะ อ่ะ แล้วผมก็จะกด buy รู้สึกว่าน่าจะต้องเนี่ย accept ก่อนนะทีนึง อ่ะ เดี๋ยวจะกดแล้วนะ เนี่ย ก็สวิงไปที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวผมจะเข้า สิบสอง นะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าเอ่อใน profit เนี่ยมันจะขึ้นว่าติดลบเท่าไหร่ เดี๋ยวผมถ้ามา สิบสอง ปุ๊บผมจะกดเลย ปุ๊บ โอ้ เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้น่าจะเข้าด้วย สิบสาม นะครับ น่าจะเข้าด้วย เอ่อ สิบสาม จุดนะ มันก็เลยติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แต่ที่ไม่สังเกตเลยคือความไวของมันคือผมคลิกปั๊บแล้วมันมาเลย ถือว่า เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดีนะ เนี่ย แล้วดูดิ มีหลายเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเออชื่อฉันเป็น Mtrading แล้วเซิร์ฟเวอร์จะมีสำรองน้อยมีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับ เออ นะ ทีนี้ผมจะลองลาก stop loss ดูว่ามันจะพอดีไหม คุณดูนะ อ่ะ ลองไปที่ stop loss ก่อนเลย ปุ๊บ ไวนะ ชื่อชั้นนี้เท่ากับ เพราะว่าโบรกเกอร์ของ Mtrading เนี่ยเขาแยกตัวมาจาก Admiral นะ เป็นโบรกที่สุดยอดนะครับนะ เป็นโบรกที่แบบระดับโลกโบรกหนึ่งเลยนะ เออ ในหนังน่าจะใครหลายๆคนน่าจะเห็นนะ แบบโฆษณาที่นี่เลยนิวยอร์กอะนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาง ที พี นะ อ่ะ สมมติวางตรงนี้ ปึ๊บ ทันทีนะ อ่ะ เดี๋ยวลองลากไปลากมา ติดเมาส์นะ ติดเมาส์นะ ดูเอา อ่ะ stop loss บ้าง ติดเมาส์นะ แบบ ปึ๊บปั๊บเลยนะ ไม่ได้มีแบบ จะอะไรเลยนะครับ เนี่ย เข้าออเดอร์ปุ๊บก็บวกปั๊บเลยนะ ก็ถือว่าฟลุกนะ ฟลุกโชคดี อืม โอเค ปึ๊บ มา มา ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยว จะเป็นขั้นตอน ไม่รู้ว่าถ้ามันดีดกลับลงมานี่เป็น เป็นลบนี่ก็แย่นะ เออ แต่ผมจะเข้าให้จะปิดออเดอร์ให้ดูแล้วกันนะ คงไม่ได้รอแบบมันไปไกลอะไรเงี้ย จะให้ดูว่า พอจังหวะที่เราปิดออเดอร์แล้วเนี่ย มันบวกหรือลบตามจังหวะที่เราคลิกไหม หรือมัน recode เพื่อไปกินแบบ ให้เราติดลบลงไปอีกอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะกดตรงไหนนะ อ่ะ ตอนนี้มันลบ มันลบอยู่ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ลบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ ขอให้บวกหน่อยแล้วกันนะ สมมติว่าบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อ่ะ ผมจะปิดแล้วนะ ปึ๊บ ศูนย์จุดสอง มาไหม ได้ไหม โอ้โห เป๊ะ นะครับ เป๊ะที่ ศูนย์จุดสอง พอดีเป๊ะเลย เห็นปะ เพราะฉะนั้น โอ้โห แม่งมันดีทุกอย่างจริงนะโบรกเกอร์ของ Mtrading เนี่ยน่าสนใจมาก นะ ใครที่ดูก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะว่าเป็นอีกโบรกหนึ่งที่โอเคเลยนะฮะ ก็ฝากไว้แล้วกันกับโบรกเกอร์ Mtrading นะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการรีวิวการเข้าออกออเดอร์นะ ใช้ได้ one click แล้วก็ว่าแล้วก็ลาก stop loss ให้ดูด้วย นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยนะ free margin ยังไม่ได้อัปเดตนะ เดี๋ยวลอง refresh อีกทีหนึ่ง น่าจะกลับมาเป็น หนึ่งพัน เหรียญหนึ่งเหรียญนะอ่า หนึ่งพันหนึ่ง เหรียญละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ยังไงเป็นอีกโบรกหนึ่งที่โห ผมไม่ค่อยแบบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่อันนี้แบบเกินคาดมากนะ เพราะนั้น ถ้าใครดูอยู่แล้วก็อยากจะหาโบรกกระจายความเสี่ยง ผมว่า Mtrading ก็เป็นโบรกที่ดีโบรกหนึ่งนะครับ อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับสิ่งดีๆไปนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางทีมงาน TRADERIDER ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ลองมากระจายความเสี่ยงกับโบรกเกอร์โบรกนี้ดูนะครับ แนะนำเลย Mtrading ฝากไว เซิร์ฟเวอร์ไว นะ เยี่ยมเลยนะ spread ก็ไม่ได้แบบแย่นะครับนะก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้สูงอยู่ระดับกลางๆนะครับ spread นะต่างๆเนาะเพราะเขาก็ต้องทำระบบเขาก็ต้องมีกำไรแล้วก็อยู่ได้นะครับนะแต่ขอให้เที่ยงตรงแบบเนี้ยแบบที่เห็นนะชัดๆเลย นะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Broker Mtrading วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ